สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทุกคนนะคะ วันนี้ในวิชาเคมีนะคะ เราจะมาเรียนเรื่อง แอลเคนกัน แอลคีนกันค่ะ แอลคีน แอลคีนคืออะไร ก็คือเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่ไม่อิ่มตัว คำว่าไม่อิ่มตัวในที่นี้ก็คือจะต้องมีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะ เนาะ ตามที่ครูให้ท่องไปก็จะเป็น C พันธะคู่กับ C ถูกไหม ทีนี้สูตรทั่วไปของโซ่เปิดก็คือเป็นโซ่ยาวๆเนี่ย จะมีสูตรทั่วไปก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ถ้าเป็นโซ่ปิดก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง เช่นถ้าสมมติครูบอกว่ามี n เท่ากับสาม เพราะฉะนั้นแอลคีนก็คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ถูกไหม ถ้า n เท่ากับสาม ก็คือ C ห้อยสาม เอช สอง คูณกับสาม ก็จะเท่ากับ ซี สาม เอช หก นั่นเอง แต่ถ้าอันนี้เป็นโซ่เปิดเนาะ โซ่เปิดทั่วไป แต่ถ้าเป็นโซ่ปิดล่ะ โซ่ปิดก็จะเป็น ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ลบสอง ก็จะกลายเป็น ซี สาม เอช สอง คูณสาม ลบสอง ก็จะเท่ากับ ซี สาม เอช สี่ อันนี้คือโซ่ ปิด ของแอลคีน เนาะ ทีนี้มาดูสมบัติทางกายภาพ เอานักเรียนสามารถเปิดชีตตามตามครูได้เลยนะคะ สมบัติทางกายภาพของแอลคีนก็คือถ้ามีจำนวนอะตอมสอง สองถึงสี่จะเป็นแก๊สเนาะ แต่ถ้าห้าถึงแปดจะเป็นของเหลว แล้วก็ถ้ามากกว่าแปดจะเป็นของแข็ง ไม่นำไฟฟ้าทุกสถานะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สของเหลวหรือของแข็งนะคะ ไม่มีขั้ว ไม่ละลายน้ำเนาะ แต่ว่าละลายได้ดีในตัวทำละลายอินทรีย์ มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ มีจุดหลอมเหลวกับจุดเดือดต่ำ นั่นเอง ถ้าเกิดมี C มากขึ้น เห็นไหมว่าจุดเดือดของแอลคีนมีค่าสูงขึ้นเมื่อแอลคีนมีคาร์บอนมากขึ้น งั้นแปลว่า แปลว่าถ้ามี C หนึ่งตัว แปลว่าจุดเดือดต่ำถูกไหม ถ้ามี C แปดตัว แปลว่าจุดเดือด จะสูง ตามจำนวนของคาร์บอน มากขึ้นนั่นเองนะคะ อ่า อย่างเช่นเนี่ยเห็นไหม C สองตัว อีเทนเนาะ อีทีน อ่า จุดเดือดกับจุดหลอมเหลวเราก็สามารถดูในตารางนี้ได้ ทีนี้ปฏิกิริยาสำคัญของแอลคีนมีดังนี้ ก็คือ การเผาไหม้ การเผาไหม้ของแอลคีน แอลคีนเนาะ ก็จะมีควันแล้วก็เขม่าแสดงว่าเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าเกิดสมบูรณ์เนี่ยก็จะต้อง มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีไอน้ำ มีอะไรอย่างนี้เป็นผลิตภัณฑ์นี่ก็คือการเผาไหม้ ปฏิกิริยาการเติมอันนี้น่าสนใจ ปฏิกิริยาการเติมคือยังไง ปฏิกิริยาการเติมเช่น สมมุติว่ามี C พันธะคู่กับ C แล้วก็ C อย่างนี้ อ่า และเราก็เติม ธาตุแฮโลเจน ธาตุแฮโลเจนก็คือธาตุหมู่ เจ็ด เนาะ เขียนขออนุญาตมาเขียนตรงนี้ ปฏิกิริยาการเติม แอลคีนมีพันธะคู่ใช่ไหม ก็เป็น C พันธะคู่กับ C กับ C อ่ะ ถ้าเขียนให้มันครบ C จะต้องมีสี่แขน เนาะ อ่ะ ครบไหม ตัวแรก โอ้ย ขอโทษค่ะ ตัวแรก C ตัวแรกครบแล้วเนาะ C ตัวที่สองก็ครบสี่ C ตัวที่สามก็ ครบสี่ ไม่งงเนาะ อ่ะ ทีนี้ ปฏิกิริยาการเติมก็คือบวกกับธาตุแฮโลเจน แฮโลเจนก็คือธาตุหมู่เจ็ด เช่น ครูให้เป็นโบรมีน เสร็จปุ๊บ ปฏิกิริยาการเติมก็คือ ให้ดูเลย โบรมีนตัวนี้ จะเข้าไปเติมตรงที่มันเป็นพันธะคู่ ก็จะกลายเป็น C H B R อืม ครบ เนาะ มี บี อาร์ สองตัว ฝั่งนี้มี บี อาร์ สองตัว ไปเติมตรงนี้ปุ๊บ ก็กลายเป็นนี่ ครบสี่แบบนี้ หรืออย่างเช่น บวกกับ อ่า หมู่เจ็ด อ่ะ ฟลูออรีน ฟลูออรีนตัวนี้ก็จะไปเติมตรงที่มันเป็นพันธะคู่ ก็จะกลายเป็น เขียนขอเขียนตัวเดิมให้ครบก่อนนะคะ เกินหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็มีตัว F สองตัวเข้ามาแทนที่ตรงนี้อ่ะปฏิกิริยาการเติม เติม เติมตรงไหน เติมตรงที่เป็นพันธะคู่นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือปฏิกิริยาการเติมเนาะ นี่ปฏิกิริยาการเติม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุแฮโลเจน halogenation เนาะ ก็คือธาตุหมู่เจ็ด ต่อไปอีกปฏิกิริยาหนึ่งที่น่าสนใจก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน คำว่าออกซิเดชันเนี่ยเป็นปฏิกิริยาอัลคีนที่ฟอกจางสีหรือทำปฏิกิริยาก็คืออัลคีนเนี่ยทำปฏิกิริยากับ โพแทสเซียมแมงกานีสแมงกาเนตเนาะในสารละลายกรด ปฏิกิริยาออกซิเดชันคือยังไง ก็คือ ปฏิกิริยาออกซิเดชันหมายถึง แอลคีน สารประกอบแอลคีนบวกกับ เค เอ็ม เอ็น โอ สี่ ตัวนี้ แล้วจะได้ตะกอนสีดำออกมา ตะกอนสีดำน้ำตาลเนี่ยของ ตัวนี้ ก็คือจะได้ผลิตภัณฑ์ก็คือ เอ็ม เอ็น โอ สอง มันเป็นตัวอะไรไม่รู้แหละ X บวกกับ เอ็ม เอ็น โอ สอง ซึ่งตัวนี้ จะมีสัญลักษณะคือเป็นตะกอน ตะกอนแสดงว่าเป็นของแข็ง เนาะ เป็นของแข็งสีดำ หรือน้ำตาล ประมาณนี้คือสีคล้ำๆนิดนึง ตัวอย่างอย่างเช่น อ่า อย่างเช่นเนาะ อย่างเช่น อ่า เช่น ครูเขียนแค่นี้พอนะ พันธะคู่ อย่างเงี้ยเนาะ บวกกับ โพแทสเซียมตัวนี้ปุ๊บ กลายเป็น ส่วนใหญ่จะบวกน้ำด้วย ก็กลายเป็น C ที่ต่อกับ โอ เอช ที่ต่อกับ โอ เอช แล้วก็ โอ เอช แล้วก็ได้ เอ็ม เอ็น โอ สี่ ออกมา ก็คือได้ตัว ตรงนี้แหละ ก็คือง่ายๆว่าสรุปว่าปฏิกิริยาออกซิเดชันหมายถึงอะไร ก็หมายถึงแอลคีนบวกกับโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต เนาะ เราก็จะได้ตัวนี้ออกมา แมกนีเซียมออกไซด์ออกมา ซึ่งมีตะกอนเป็นสีดำหรือสีน้ำตาล นั่นเองนะคะ นี่ก็คือปฏิกิริยาออกซิเดชัน ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการอ่านชื่อ การอ่านชื่ออ่านยังไง การอ่านชื่อของแอลคีนก็คืออันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าโซ่ยาวที่สุด คือตรงไหน เนาะ การอ่านชื่อ อ่า มา โซ่ยาวที่สุด การอ่านชื่อ จะสอนง่ายๆเลยก็คือ หนึ่ง ดูเลยว่าสารประกอบแอลคีนตัวเนี้ยมี C กี่ตัว เช่น สมมุติ อันนี้มี C กี่ตัว ค่ะ สี่ตัว คือพูดเองตอบเอง อ่า มี C สี่ตัวเนาะ ซึ่งสี่ตัวเนี่ย เราจะอ่านว่าบิวถูกไหม บิวแล้วก็มีตัวทหาร ถ้าแอลเคนเราจะอ่านว่าบิวเทนใช่ไหมคะ แต่พอเป็นแอลคีนเราจะอ่านมันว่าบิวแล้วก็ลงท้ายด้วยสระอีน เพราะมันเป็นแอลคีนก็จะเป็นบิวทีน โอเคเนาะ ถ้าสมมุติว่าเป็น อ่ะอ่ะอ่ะดูอ่านก่อนนะ ตัวนี้มี C กี่ตัว สามตัวค่ะ เพราะฉะนั้น สาม จะอ่านว่า โพร ใช่ไหม แล้วก็มีตัวพอพานนี้ ถ้าเป็นแอลเคนจะอ่านว่าโพรเพน แต่อันนี้เป็นแอลคีน เพราะมันมีพันธะคู่ เพราะฉะนั้นเราจะอ่านว่าโพรพีน เนาะ แต่ทีนี้เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นแอลคีน แอลคีนมันมีพันธะคู่ เราก็ต้องระบุว่าพันธะคู่มันอยู่ตรงไหน เนาะ อย่างเช่น ตัวนี้ อ่ะ พันธะคู่มันอยู่ที่ลำดับที่เท่าไหร่ เราก็นับเลย สี่ตัวที่หนึ่ง อ่ะ เรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หรือจะนับแบบสีน้ำเงินก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ว่าจะนับแบบสีน้ำเงินหรือสีแดง พันธะคู่ก็อยู่ตำแหน่งที่สอง เนาะ ตำแหน่ง อืม ตำแหน่งที่สองตรงนี้ พันธะคู่ หรือตำแหน่งที่สองตรงนี้ ก็พันธะคู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแทนที่จะอ่านบิวทีนไปเลย ก็จะกลายเป็นการอ่านบอกตำแหน่งด้วยว่าพันธะคู่อยู่ตรงไหน ก็คือตำแหน่งที่สอง อยู่ C ที่สอง และเราก็อ่านว่าบิวทีน นี้ โอเคไหม ไม่เหมือนอันเคนนะ เพราะว่าอันเคนอ่ะมันเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย พอมันเป็นพันธะเดี่ยวหมดเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องระบุ แต่พอเป็นอันคีนเราต้องระบุว่าพันธะคู่อยู่ตำแหน่งไหน อ่า ทีนี้มาดูตัวอย่างข้อที่สอง อ่า เราก็ระบุตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม หรือแบบสีน้ำเงิน หนึ่ง สอง สาม เหมือนเดิม ก็คือเอาตำแหน่งที่น้อยที่สุด ซึ่งถ้าเป็นสีน้ำเงินจะอยู่ตำแหน่งที่สอง แต่ถ้าเป็นสีแดงจะอยู่ตำแหน่งที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านแบบสีแดง ก็จะกลายเป็น หนึ่ง โพรพีน เห็นไหม อ่ะ ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง อ่ะ ตัวอย่างนี้ มี C กี่ตัว ค่ะ มี C ห้าตัวค่ะ ห้าตัวเนาะ มี C ห้าตัว ห้า เราอ่านว่าเพนใช่ไหม ทีนี้มันเป็นสระ อ่า มันเป็นอัลคีน เราก็เลยจะอ่านเป็นเพนทีน ถูกปะ แต่ว่าเราจะอ่านเพนทีนทีเดียว ไม่ได้ เราจะอ่านเพนทีน อย่างเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องระบุด้วย ซึ่งคาร์บอนอยู่ตำแหน่งที่ ใช่ค่ะ ตำแหน่งที่หนึ่งค่ะ เราก็เลยใส่ไปค่ะ หนึ่ง เพนทีนค่ะ โอเคไหม แล้วถ้ามันมีพันธะคู่หลายตำแหน่งล่ะ อืม อ่านยังไงดี อันนี้มี C กี่ตัวก่อน มี C ห้าตัว เราระบุตำแหน่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราก็จะเอาแบบสีแดง เพราะอะไร เพราะว่าพันธะคู่มันตำแหน่งสีแดงอ่ะ มันอยู่น้อยที่สุดเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านเป็น แน่นอนตัวสุดท้ายคือเพนทีนใช่ป่ะ แต่พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ หนึ่ง ตรงนี้ กับตำแหน่งที่ สาม ตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็คือ หนึ่ง กับ สาม มีพันธะคู่นะ เนี่ย อ่านประมาณนี้นี่คือการ
ค่ะก็ไดเพนอ่าทีนี้หนึ่งกับสามใช่ไหมก็ต้องมี อ่าหนึ่งกับสามมีสองตัวเราก็จะใส่คำว่าไดลงไปด้วยนะคะ
สอนการอ่านชื่อที่มีตัวมาเกาะด้วยเลย เนาะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ตัวที่มาเกาะเช่น ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีการอ่านชื่อโซ่หลัก โซ่หลักให้ดูที่มันมีพันธะคู่ โซ่หลักก็คือตัวนี้ อ่า มีหกตัวอ่านว่า เฮก เฮกซีน เนาะ ไม่ใช่เฮกเซนนะ เฮกซีน เพราะเป็นอัลคีน ตำแหน่งเท่าไหร่ที่มีพันธะคู่ ตำแหน่งที่หนึ่ง ใช่ไหม เราก็เขียนว่าหนึ่งเฮกซีน แต่ตัวมาเกาะคือตำแหน่งที่สาม ตัวมาเกาะคือมี C ตัวเดียวเราอ่านว่า เมทิล เข้าใจปะ ก็คือตำแหน่งที่สาม อ่ะ ความหมายนะ ก็คือสามเมทิลคือ C ที่สามเนี่ย มีเมทิลมาเกาะนะ ซึ่งโซ่ยาว โซ่ยาวคือโซ่นี้ คือเฮกซีนใช่ไหม ซึ่งตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ย เป็นพันธะคู่ โอเคเนาะ อ่ะ ลองดูตัวอย่างอีก ใช่ปะ มี C กี่ตัว ห้าตัวอ่าน เพน ทีน พันธะคู่อยู่ตำแหน่งที่ อยู่ C ตำแหน่งที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อยู่ C ตำแหน่งที่สอง ใช่ไหม เราก็เลยจะเขียนเป็น สอง เพนทีน ตำแหน่งที่สี่มีอะไรมาเกาะ ตำแหน่งที่สี่ C โอ้ย ขอโทษ C ที่สี่มี ซี เอช สองตัวก็คือ เอทิล มาเกาะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัด อ๋อ ก่อนไปแบบฝึกหัดนี่ไง มีไซโคด้วย ไซโคก็เหมือนกัน อ่ะ ไซโคก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ อ่ะ ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือมัน มันอยู่ตำแหน่งที่หนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านเป็น หนึ่ง บิว เอ้ย ไม่ใช่บิว หนึ่ง ไซโค บิว ทีน เป็นแอลคีน ก็เลยเป็นบิวทีน อ่า ลองดู เราจะให้ตัวที่มาเกาะคือตัวที่หนึ่งเสมอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะอ่านเป็น หนึ่ง ไซโค เพน ทีน นี้ แต่ถ้าบังเอิญว่ามันมีหลายตัวเหลือเกิน ก็ให้ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำแหน่งที่หนึ่งกับตำแหน่งที่สาม เพราะฉะนั้นก็ หนึ่ง สาม ไซ โค เพน ทีน เหมือนกัน ถ้าเกิดมีตัวมาเกาะ เนาะ ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้ก็จะอ่านเป็น หนึ่ง อ่า ตัวที่มาเกาะคืออะไร เดี๋ยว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  โซ่หลักมันก็คือ หนึ่ง ไซโค บิวทีน ใช่ไหม ตัวที่มาเกาะคือตำแหน่งที่สอง อะไรมาเกาะคือเมทิล โอเคไหม นะ ประมาณนี้เนาะ เรียบร้อย คือสามารถไปอ่านเพิ่มในชีตนี้ได้ แต่คือครูแค่อธิบายเพิ่มเท่านั้น ทีนี้ก็จะให้ ทำ แบบฝึกหัด ข้อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เนาะ แล้วก็ข้อสองใหญ่ แล้วก็ข้อสามใหญ่ ข้อสี่ใหญ่ ข้อห้าใหญ่ ข้อหกไปอีก ก็คือหกข้อ เนาะ หกข้อ ให้เวลา ทำไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะ ลองทำให้ดูทีละข้อ ลองลองทำเป็นตัวอย่าง อ่ะ อันนี้ ข้อที่หนึ่ง ขอเปลี่ยนเป็นปากกาสีแดง ข้อที่หนึ่ง เราจะเรียกชื่อมันว่ายังไงก่อน ตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ มีสี่ใช่ไหม มีสี่ตำแหน่ง แต่ตัวที่เป็นพันธะคู่คือ ตำแหน่งที่สองก็จะเป็นสอง สี่คืออะไร บิว ทีน ใช่ไหม ตัวที่มาเกาะคือตำแหน่งที่สองคืออะไร ตัวนี้ ตัวนี้ ตำแหน่งที่สองอ่านว่า โอ้ย สอง เมทิล แล้วก็ตัวที่ ตำแหน่งที่สาม มี C สามตัวคือ สาม โพ พิล นะคะ ก็จะอ่านประมาณนี้ สูตรโมเลกุลของมันคืออะไรล่ะ มี C กี่ตัว นับสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ใช่ไหม C แปด H สิบหก ทำไมเป็น H สิบหก ล่ะ ก็ไปดูสิว่า แอลคีน คือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น ใช่ไหม ในเมื่อมี C แปด ตัวก็คือ N เนี่ยเท่ากับแปด เพราะฉะนั้นคูณไป มันก็เลยกลายเป็น สองคูณแปด เป็น สิบหก ถูกต้องค่ะ ต่อไปดูข้อสอง ข้อสอง ขอเปลี่ยนตรงนี้เป็นพันธะคู่นะคะ เขียนผิด อันนี้ก็เป็นพันธะคู่ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวขอแบบเป็นสีแดง อ่ะ ตรงนี้เป็นพันธะคู่นะคะ อันนี้ก็เป็นพันธะคู่ เป็นพันธะคู่ มีตรงไหนอีกที่ผิด ตรงนี้พันธะคู่ ตรงนี้พันธะคู่นะคะ อันนี้ก็พันธะคู่ ขออนุญาตที่ผิดเนาะ อ่ะ ก็ทำไปสิบข้อ ส่วนข้อที่สอง อ่ะ มาดูข้อที่สอง สูตรโมเลกุลเขียนยังไง ดูโซ่หลัก โซ่หลักคือเพนทีน เพนทีนแสดงว่ามี C กี่ตัว ห้า ตัวก็เป็น C ห้า H ก็สองคูณ N N คือห้าก็คือสิบโอเคเนาะ อย่าลืมว่าสูตรโมเลกุลของมันคือ ซี เอ็น เอช สอง เอ็น นั่นเอง ต่อไปสูตรโครงสร้างเราก็วาดเลย เพนทีน เพนทีนคือ C กี่ตัว ห้า ตัว สี่ ห้า ตำแหน่งที่สองเห็นไหม อ่า ตำแหน่งที่สอง เนาะ ตำแหน่งที่สองเป็นพันธะคู่ เขียนไปเลย แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตำแหน่งที่สองก็คือตรงนี้ เนาะ พันธะคู่ ต่อไปตำแหน่งที่สอง ขอเปลี่ยนสี อ่ะ ตำแหน่งที่สองมีเมทิลมาเกาะ ก็คือมี C กี่ตัว หนึ่งตัว เนาะ ต่อไป ตำแหน่งที่สามเป็นเอทิลมาเกาะ ตำแหน่งที่สามคือตรงนี้ มีเอทิลมาเกาะ มี C กี่ตัว สองตัว H หก อ๋อ เนาะ นี่ จบ โอเคไหม ต่อไปข้อที่สาม ก็ลองทำดู เนาะ ไม่เข้าใจตรงไหนทำได้ ข้อที่สี่ ไอโซเมอร์คืออะไร ไอโซเมอร์ก็คือสูตรโมเลกุลเหมือนกัน เนาะ สูตรโครงสร้างอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ อ่ะ ทำถึงข้อสี่ก่อนก็ได้ อ่ะ ทำถึงข้อสี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวข้อห้า ข้อหก เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีนึง อ่ะ ทำถึงข้อสี่ก่อนนะคะ เนาะ ก็ทำในชีทที่ครูแจกให้เลย แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรสามารถแชทมาถามเดี่ยวๆของครูได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่นักเรียนที่ตั้งใจฟัง แล้วก็ขอให้สู้ๆกันไปกับยุคสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ